The only one แค่เธอคนนี้ the only one ผู้คนเป็นล้านไม่มีใครเหมือนเธอ baby The only one แค่เธอคนนี้ที่ใจต้องการ You are super secret You are super secret ฉันจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันอีกหมื่นที ให้ราตรีนี้เป็นพยานดาวนับล้านว่าฉันจะมีแค่เธอมีแค่เธอไปแสนปีจะบอกว่ารักให้เธอได้ยินสักหมื่นครั้ง พูดให้ฟังว่าฉันรักเธอทุกวันจากนี้และนานเท่านานสัญญา ต่อให้เข้าฤดูไหนใจฉันก็อยู่ฤดูของเธอ
ชอบเพลงนี้ไหมครับ แล้วชอบคนร้องไหม ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่ด้วยกัน
วันนี้วันแฟนเดย์นะทุกคน วันแฟนเดย์ฉันมีให้เธอทุกวัน เป็นวันแห่งความสุขไง วันนี้ทุกคนก็มีความสุขกับศิลปินมากมายในวันนี้
โอเค แล้วก็ขอบคุณงาน Flex Fan Day มากเลยที่ชวน ZeeNuNew มานะครับ วันนี้สนุกมาก มาเราพร้อมแล้วสำหรับเพลงต่อไปนะครับ เพลงน่ารักน่ารักนะครับกับน้อง เอ๊ะ เอ๊ะ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะชอบฉันหรือฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะเพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เลื่อนขึ้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว ไงนะ